เก้าสิบหกหารแปดใช่ไหมครับ
ก็เหลือ
เออ ตั้งแปด แปดเท่าไหร่ได้ เก้าไม่มี
แต่มันเล็กกับกูไอ้เธอแต่ลงตาย
แปดหนึ่งเป็น โอเคครับ ใส่แปดเนาะ ต่อไป
เกินเอาของกูไปเนี่ยเอาสมุดวาดรูปกูไป
หกไม่มีตัวลบ ทำไงครับ อ่าชักหกลงมาถูกต้องนะครับ ต่อไป
เชื่อ
เก้าลบแปดมาดูเก้า เก้าลบแปดได้เท่าไหร่ครับ อ้าว ใส่หนึ่งลงไปถูกต้องเนาะ ใช่ไหม ต่อไปทีนี้ขั้นต่อไป
ของเขาดูก่อน
แปดเท่าไหร่ได้สิบหก ดูสูตรคูณครับ แปดเท่าไหร่ได้สิบหกครับ
แต่
อ้าว รับสองครับ แปดสองครับ
แต่แหละ
แปดสองสิบหก ใส่สิบหกให้ตรงหลักครับ ต่อไปขีดครับ
มันหายไปไหนวะ
อ่า ต่อไป สิบหกลบสิบหกเหลือ
ของเขา
โอเค ใส่ศูนย์ครับ
แปดอะไรได้เก้าจะไปขโมยแต่เนื้อเองว่า
อ่าใส่เป็นบรรทัดนะ ต่อไปคำตอบคือ โอเค
ผมขโมย
อ่าตอบเป็นเลขไทยนะครับ
มันยาวประมาณนี้เลยแหละตอนแรก
อ่า
เขาก็ใช้ใช้